สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมจะมาหาวิธีทุ่นแรงแทนที่เราใช้เครื่องมืออันนี้ กับอันนี้ในการ ยกแม่แรงสะพานแม่แรงติดรถเนี่ย มันเหนื่อย มันใช้แรงเยอะ บางทีแบบเราไปนั่งทำกลางแดดทำอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกแล้วเพลียด้วยอะไรด้วย นะครับ มันใช้ ไอ้ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่พอมันขึ้นไปสักจุดหนึ่งมันจะค่อนข้างหนัก ครับพอเลยจุดนั้นไปก็ค่อนข้างเบาแต่บางทีเราอาจจะเหมือนแบบอย่างผมเนี่ยไม่มีแม่แรง อ่าไฮดรอลิกไม่มีตะเข้อะไรพวกนี้ไม่หรือแม่แรงกระปุกนะผมเรียกไม่ถูก ไม่มีติดบ้านมันก็บางทีผมทำนู่นทำนี่ทำสองข้างหน้าเงี้ยอ่าต้องยก หน้าลอยเพื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยครับมันก็เหนื่อย ผมก็เลย ใช้วิธีนี้ มีตอกแตกอยู่ตอกแตกหรือก๊อกแก๊กอะผมเรียกไม่ถูกไม่รู้เขาเรียกอะไร ปรับได้ หมุนไม่ได้ อ่ะเห็นไหมหมุนได้ทางเดียว กับของผมเนี่ย วัดมาไปลองเทียบดูตัวเนี้ย ไอ้รูกลมๆเนี่ย มันเข้ากับบล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดได้ อ่ากล้องอาจจะมองไม่ชัด อ่ะโอเค เนี่ยมันเข้าได้พอดี มันเข้าไประหว่างร่อง ร่องตรงนี้กับร่องตรงนี้ครับ ผมก็เอามาใช้ในการขัน ขั้นแรกต้องทำให้มัน แน่นก่อนครับก็เอาขึ้นไปข้างบนสุดเลย ใช้มือหมุนนี่แหละให้มันแน่นใช่ไหมอ่ะมันหมุนไปทางไหนหมุนไปข้างหน้า ลองดู เนี่ยหมุนไปทางข้างหน้ารถ เราก็ดูบล็อกเราต้องหมุนไปทางไหนอ่ะไม่ได้ เราก็ปรับให้มันหมุนไปได้ครับ ส่วนเจ้าลงเราก็เปลี่ยนอีกทิศทาง พอตรงนี้มันเริ่ม หมุนตามแล้วเราก็ใช้มือหมุนได้ละ ก็ใช้งานประมาณนี้ มันก็จะเป็น วิธีทุ่นแรงได้ครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวต๊อกแต๊กหรือก๊อกแก๊กเนี่ยมันจะรับภาระได้นานขนาดไหนเพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกแบบมาใช้อย่างนี้ มันก็อาจจะพังเร็วกว่าปกติต้องยอมรับในข้อนี้ โอเคครับยังไงผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงผมฝากกดติดตามฝากกด แชร์กดถูกใจติชมคอมเมนต์ด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ